เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู
สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆทุกๆคนนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไร ค่ะ ชื่อว่าเพลงตาดูหูฟังนะคะ เข้ากับหน่วยการเรียนของเราในวันนี้เลยค่ะ หน่วยการเรียนของเราในวันนี้ก็คือ การดูแลอวัยวะของหนู เด็กๆรู้ไหมคะว่าอวัยวะที่สำคัญในตัวของเด็กๆมีอวัยวะอะไรบ้าง งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ
อวัยวะที่หนึ่งของเราก็คือดวงตา ใช้สำหรับมองสิ่งต่างๆ อวัยวะที่สองก็คือจมูก ใช้สำหรับดมกลิ่นและหายใจ อวัยวะที่สามคือปากใช้ทานอาหารและพูด อวัยวะที่สี่คือหู ใช้ฟังเสียงต่างๆ อวัยวะที่ห้าคือมือ ใช้จับสิ่งของต่างๆ และสุดท้ายอวัยวะที่หกคือเท้าใช้สำหรับการเดินค่ะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ดูอวัยวะต่างๆแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้เลยค่ะ
บทเรียนของเราในวันนี้ก็คือ หน่วยการดูแลอวัยวะของหนู เรื่องลืมตาหลับตา คำสั่งก็คือ ให้เด็กๆฟังข้อความ และลองทำท่าประกอบพร้อมบอกความรู้สึกแล้วระบายสี ข้อความ เราลืมตามองดูสิ่งต่างๆ และหลับตาเพื่อพักสายตา เราดูแลดวงตาไม่ขยี้ตาแรงๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังข้อความแล้ว เด็กๆลองหลับตาดูนะคะ หลังจากที่เด็กหลับตาแล้ว เด็กๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ มองเห็นอะไรไหมเอ่ย หลังจากหลับตาแล้วลองลืมตาดูค่ะ จ๊ะเอ เด็กๆมองเห็นอะไรบ้างคะ เด็กๆลองหัดทำดูนะคะลูก ค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปเด็กหญิงเด็กชายด้วยนะคะ โดยระบายผมของเด็กหญิงและเด็กชายเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลค่ะ ส่วนชุดให้เด็กๆระบายตามจินตนาการให้สวยงามได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของหน่วยการดูแลอวัยวะของหนู กิจกรรมวันนี้ก็คือดูแลจมูกและหู คำสั่งสนทนาจากภาพพร้อมชี้อวัยวะและระบายสีภาพเด็กที่ชี้จมูก ข้อความก็คือ อย่าใช้นิ้วแคะจมูกและหูอาจเป็นแผลได้นะครับ ค่ะ เด็กๆลองจับจมูกเด็กๆดูสิคะ จมูกอยู่ตรงไหนเอ่ย หลังจากที่เด็กๆจับจมูกแล้ว มาลองจับหูดูบ้าง หูอยู่ตรงไหนคะ หูจ๋าได้ยินไหมจ๊ะ ค่ะ หลังจากเด็กๆจับอวัยวะจมูกและหูแล้ว เด็กๆมาดูในภาพเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะที่กำลังชี้จมูกอยู่ คุณครูสังเกตเห็นเป็นเด็กผู้ชาย ค่ะ ให้เด็กๆระบายภาพเด็กผู้ชายนะคะ โดยระบายผมของเด็กผู้ชายเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล ส่วนชุดให้เด็กๆระบายตามจินตนาการได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3ของหน่วยการดูแลอวัยวะของหนูนะคะ กิจกรรมวันนี้จะมี2หน้านะคะเด็กๆ ค่ะ ในหน้าแรกเป็นกิจกรรมดูแลปากของเรา คำสั่งสนทนาจากภาพแล้วใช้นิ้วมือลากเส้นตามทิศทางลูกศร พาเด็กไปล้างปากให้สะอาดและใช้สีเทียนลากตามค่ะ เด็กๆเห็นเส้นรอยปะไหมคะ ให้เด็กๆนำสีเทียนหรือดิน